สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วิชาสุขศึกษาวันนี้เรียนในเรื่องของการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคในช่องปากนะคะ อวัยวะในช่องปากก็คือ ฟัน เหงือก และลิ้นนะคะนักเรียน โรคในช่องปากเนี่ยก็มีโรคหลักๆอยู่สองโรคนะคะ ก็คือโรคฟันผุนะคะ กับโรคปริทันนะคะนักเรียน อันนี้อ่านว่าปริทันนะคะ หรือว่าโรคเหงือกอักเสบนั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูโรคฟันผุกันก่อนนะคะ โรคฟันผุสาเหตุก็มาจากการแปรงฟันไม่ถูกวิธีนะคะ ทำให้ยังมีเศษอาหารตกค้างอยู่นะคะ แล้วก็รับประทานอาหารประเภทน้ำตาลมากเกินไปนะคะ อาการของฟันผุระยะแรกเนี่ยก็จะฟันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ โดยเฉพาะตามหลุมร่องฟันนะคะ แต่ว่าจะยังไม่มีอาการปวดนะ ส่วนระยะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเนื้อฟันเปลี่ยนสี นะคะ เริ่มผุเมื่อรับประทานอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเย็นหรือหวานจะทำให้เกิดอาการเสียวฟันนะ เนี่ยใครที่ดื่มน้ำเย็นแล้วเสียวฟันแสดงว่านั่นแหละฟันผุละ นะคะ ระยะต่อไประยะที่สองนะคะ ฟันผุมากจนถึงโพรงประสาทฟันนะคะ แล้วก็จะปวดฟันมากตลอดเวลา ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นถึงระยะนี้แล้วเนี่ย จะไม่สามารถอุดฟันได้นะคะ ต้องถอนฟันออก หรือว่าจะต้องรักษารากฟันเท่านั้นนะคะ อ่ะ ต่อไปโรคปริทันนะคะ หรือว่าเหงือกอักเสบนะคะ นักเรียน สาเหตุเนี่ยก็เกิดจากการที่มีแผ่นคราบฟันนะคะนักเรียน ซึ่งมันมีเชื้อของแบคทีเรียนะ มันแทรกเข้าไปในส่วนลึกของเหงือกนะคะ จนถึงหลอดเลือดทำให้เกิดการอักเสบ เนี่ยระหว่างฟันของเราค่ะ มันจะมีเหงือกใช่ไหมนั่นแหละ ไอ้ตามร่องเหงือกอะค่ะนักเรียนที่มันมีฟันยื่นออกมาเนี่ย มันมีพวกเศษแบคทีเรียเนี่ย มันเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ มันทำให้นี่แหละค่ะ เหงือกอักเสบนะคะ แล้วก็ข้อสอง มีหินปูนเกาะสะสมบนแผ่นฟันนะคะ โดยเฉพาะบริเวณคอฟันที่ติดกับเหงือกเนี่ยนะคะ ทำให้เหงือกอักเสบได้นะคะ ข้อสาม การอุดฟันที่ไม่เรียบร้อยนะคะ จะทำให้ระคายเคืองต่อเหงือกนะคะ ข้อสี่ การใช้แปรงสีฟันที่เป็นขนแปรงแข็งนะคะ แล้วก็แปรงฟันไม่ถูกวิธีนะคะนักเรียน หรือว่าแปรงฟันรุนแรงเกินไป นะ ข้อห้า การสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าในบุหรี่เนี่ยมีสารนิโคตินเนาะ ทำให้มีความเหนียวแล้วก็เกาะแน่นกับผิวฟัน ทำให้เศษอาหารเนี่ยเข้าไปติดสะสมได้ง่ายนะ อ่ะ มาดูอาการกันบ้าง ระยะแรกเนี่ยเหงือกก็จะเป็นสีแดง นะ จากเหงือกสีชมพูชมพูเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลย แล้วก็มีเลือดออกจากเหงือกเวลาแปรงฟันนะคะ เหงือกบวมไม่ยึดติดกับตัวฟันนะคะ ทำให้เกิดกลิ่นปาก ถ้าอักเสบไปนานๆเนี่ยจะมีหนองออกจากช่องระหว่างฟันกับเหงือกนะคะ เมื่อนานขึ้นฟันก็จะโยกห่าง หรือว่ามีความรู้สึกว่าฟันมันยาวขึ้นเนาะ เพราะว่า เหงือกอะค่ะมันล่นขึ้นไปมันเลยทำให้ฟันดูยาวขึ้น และฟันก็จะหลุดออกมาในที่สุดนะคะ อ่ะ มาดูการดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้นนะ ทั้งสองโรคเลยนะคะ ทั้งโรคเหงือกอักเสบ แล้วก็ทั้งโรคฟันผุเลยนะ ข้อหนึ่ง รับประทานอาหารที่เคี้ยวง่าย ไม่เหนียวนะคะ ข้อสอง รักษาทำความสะอาดช่องปากอยู่เสมอ ด้วยการแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะ อมน้ำยาบ้วนปากหรือว่าน้ำผสมเกลือด้วยนะคะ ข้อสาม บ้วนปากหรือว่าแปรงฟันทุกครั้งที่ รับประทานอาหารนะคะ เพื่อป้องกันเศษอาหารนะ ข้อสี่ ไปพบทันตแพทย์เพื่อทำการรักษาอย่างถูกวิธีนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเราต้องไปพบแพทย์ปีละหนึ่งครั้งนะคะ อ่า ในวันนี้นะคะ นักเรียนก็ไม่มีงานเนาะ ให้นักเรียนก็เรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้นะคะนักเรียน